สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้เน้นเลยเรื่องลดฝ้าเร่งผิวขาวนะคะตอบโจทย์เลยนะคะทุกคนสูตรนี้นะคะซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะหรือใครมีผงพอกหน้าตัวไหนที่พอกแล้วสามารถลดฝ้าได้นะคะทุกคนสามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของผงทานาคาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ทานาคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือมะเขือเทศนะคะใครจะใช้เป็นมะเขือเทศแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของมะเขือเทศเขาจะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะให้เรานำมะเขือเทศไปขูดไปบดไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้เฉพาะน้ำของมะเขือเทศนะคะทุกคนนี่เลยนะคะทุกคนคือน้ำมะเขือเทศที่เราไปขูดไปบดออกมาแล้วนะคะทุกคนกรองออกมาแล้วเขาก็จะได้ละเอียดแบบนี้นะคะนี่คือส่วนตัวกรองเรียบร้อยนะคะทุกคนถ้าเรากรองเราก็จะได้ไม่ได้อ่าพวกมงพวกเม็ดของเขานะคะเราก็จะได้เป็นเนื้อที่ละเอียดแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ไปเลย สองถึงสาม ช้อนชาเราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะทุกคนกะเอานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็น baby oil Johnson นะคะหรือใครจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือจะใช้เป็น น้ำมันมะกอกได้เลยนะคะในส่วนของ baby oil Johnson เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ baby oil อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนให้เราตีของเขาให้เขาเข้ากันแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะอย่าไปซีเรียส มีอันไหนใช้อันนั้นนะคะ ใครที่อยากบำรุงผิวอยากมีผิวที่ใสจากข้างในสู่ภายนอกนะคะทุกคน ดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องเล็บผมนะคะใครที่มีเล็บเปราะบางเล็บไม่แข็งแรงไว้เล็บยาวไม่ได้นะคะ ผมที่หลุดที่ร่วงผมที่เกิดมาแล้วงอกเร็วนะคะทุกคน ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกต่างๆนะคะ มีริ้วมีรอยก่อนวัยผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะทุกคน สูตรนี้ช่วยได้อ่าคอลลาเจนกระปุกนี้ช่วยได้เลยนะคะใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ